ตรงนี้ตรงนี้ ไม่เอาไม่เอาตื้อตรงนี้ไอ้ตื้อทางนี้
ฮันดิ
ไอ้หมาตื้อ เออมาทางนี้ตรงนี้ นี่มาบ่อนี้มาบ่อนี้บ่อนี้ใหญ่กว่าเร็วเร็วตุ้มตุ้มเร็วตุ้มตุ้ม อะไรอะไรอะไรเร็ว เออนั่นแหละบ่อนั้นแหละตุ้มตุ้มเว้ยตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม เออสะใจไปรุ่นเย็นชื่นใจ
ท่าลง
อืออย่างนี้ก็เรียกตุ่มตุ่มของแท้
ห้ามสะบัดสิฉันนะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับอือ
คอยังไม่เปียกเลย
อ๋อยังไม่เปียกเลยครับ อือรูปหน้ารูปหน้าหน่อยนะครับล้างที่หัวที่ตาหน่อยนะครับปากด้วยนะครับ อือหือ
อ้าฮ่าฮ่า
ไหลกัดกัดเป็นมืดเฮ้ยเฮ้ยเสื้อผ้าอย่าเพิ่งอย่า
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
อะไรอะไรอะไรจะรวดทางเรียบไปแล้วของพวกมัน มัน ไปเร็วตามเท้าไปรองเท้าเร็วมันเป็นจะเป็นไข่แดงแล้วแต่เร็วไข่แดงไข่แดงเร็วไข่แดง ไปไข่แดงครับไข่แดง ตัวเป็นทองแดงครับตอนนี้
ชุลมุนครับชุลมุน อะไรไม่ได้มอง
เลยทองแดงเร็วไข่ไข่
ใครของแท้ โอเลี้ยงมานี่ แอบไปนะคะ ฮันดิ ไปบ้านดิ